คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับเข้าสู่ช่วง book club นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณวิญญู บุญยงค์นะครับผู้ค้นคว้าและรวบรวมหนังสือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีผู้ทรงคุณวิเศษเมตตามหาบารมีสวัสดีครับคุณวิญญูครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นหนังสือเล่มที่ใหญ่มากเลย
ครับ
มีความคิดยังไงถึงทำหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้เกี่ยวกับสมเด็จโต
เออ คือคือเราชอบเอ่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตมาแต่เดิมนะฮะแล้วก็ศึกษาเรื่องราวของท่านมาโดยตลอด
อืม อืม
และในสมัยที่เป็นเยาวชนเป็นเด็กๆนี่ก็
ครับ
ใครๆก็มักจะพูดถึง
ใช่
เอ่อ เรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโตเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อจากการศึกษาเรื่อยมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้พบอาจารย์หลายๆท่าน
อืม
นะฮะอย่างเช่นอาจารย์มนัสโอภากุล
อืม
ท่านพลตำรวจตรีธงชัยพุ่มชุมพล
อืมอืม
ท่านเหล่านี้ก็เมตตาให้ให้คำแนะนำชี้แนะนะฮะ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นครูในเบื้องต้นกับเรา
อืม อืมอืม
หลังจากนั้นก็ศึกษาข้อมูลเรื่อยมา ตอนนี้ตำราต่างๆที่มีอยู่เนี่ย ถ้าเราสังเกตจะพบว่า จะเป็นตำราที่เป็นรูปภาพซะส่วนใหญ่
ใช่
นะฮะ ปัจจุบันผมก็เลย
รูปเก่าๆของ
ครับ
ท่านบ้างรูปถ้าเป็นพระเครื่อง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของพระเครื่องไปเลยอืม
ครับ ตอนนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนที่ศึกษา งานทางด้านวิชาการ งานทางด้านค้นคว้าอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยศึกษาลึกลงไปในเชิงประวัติศาสตร์
อืม
นะฮะ ก็พบว่าในช่วงของต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยท่านก็เป็น
อืม
พระอริยะที่ที่มีความสำคัญและมีบทบาท ต่อ สยามประเทศในเวลานั้นเป็นอย่างมาก
จริงๆทั้งทางพระและทางทางโลกและทางธรรมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ก็ก็
ทางการเมืองก็มีบทบาทสูง
ครับ ทุกด้านนะครับ
ครับครับครับผม
ครับ ครับ ก็เลยเป็นที่มาของการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังแล้วก็ใช้เวลาในส่วนนี้อยู่หลายปีพอสมควรครับ
อืม อืมอืม แต่แต่ความสนใจกับการเขียนหนังสือขึ้นมา หรือเรียบเรียงรวบรวมมาเป็นเล่มขนาดนี้เนี่ย
ครับ
มันมัน มันมีก้าวก้าวของมันเหมือนกันนะ
ครับ
ที่จะตัดสินใจเขียนขนาดนี้
ครับ
คุณวิญญูคิดอะไรตอนนั้นคิดอะไร
มีความตั้งใจ มีความตั้งใจที่จะเขียน มานานแล้วนะฮะ
คือเราสนใจด้วยแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะเขียนออกมา
ใน สนใจครับ ครับ ใช่ครับ สนใจอยู่เป็นทุนเดิมนะฮะ
ฮะ ครับในขณะเดียวกันคุณวิญญูก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะว่าหนังสือเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ย
ครับ ครับ
มีจำนวนมากนะในในประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
จำนวนเยอะมากเลยในหลากหลายรูปแบบอย่างที่คุณวิญญูพูด
ครับ ครับ ครับ
แต่มีเยอะมากอะไรที่คุณวิญญูคิดว่ามันเป็นมิติที่แตกต่างหรือ หรือคิดว่าเราหนังสือเรามีความแตกต่างกว่าตรงนั้น
ครับหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยก็มีคุณค่าอยู่ทุกเล่มอยู่ในตัวเองแล้วนะฮะแต่ว่า
ครับ ครับ
หนังสือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีผู้ทรงคุณวิเศษเมตตามหาบารมีเนี่ย เป็นงานรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการศึกษา ในเรื่องของสยามประเทศเวลานั้นนะฮะพระอริยสงฆ์สมเด็จโตและพระอริยสงฆ์อื่นๆที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับ
อืม อืม อืม
ประเทศเราในเวลานั้นทั้งในด้านของสถาบันระดับสูงนะครับ
อืม อืมอืม
ทั้งในด้านของประชาชนเมื่อเราพบว่าสมเด็จโตท่านมีบทบาทอย่างสูงก็ก็ศึกษาเข้าไปเรื่อยๆจากตำราทางวิชาการส่วนหนึ่งจากที่มีผู้เขียนไว้ก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
จาก จดหมายเหตุจากพระราชกิจรายวันจากพงศาวดาร
ครับ
กรุงรัตนโกสินทร์ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะตำรับตำราในอดีตเนี่ยผมก็
อืม
ขอยกย่องงานของท่าน ปรมาจารย์ติยัมบวาย
อืม
นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ได้เขียนไว้ก่อนหน้านี้ซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งงานงานที่เขียนในอดีตเนี่ยก็ถือว่าเป็นงาน
ครับ
งานวิจัยดีๆนี่เองนะครับเพียงแต่ว่าองค์ความรู้ของ
อืม
การเขียนและการสัมผัสของของผู้ที่อ่านในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไป
ใช่ อืม
ตอนนี้พอมาถึงในจุดของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะรวบรวมทุกๆทาง
ครับ
ทุกๆด้าน
อืม
อะไรที่มีประโยชน์ผมเอามาใส่ไว้หมดนะครับเล่มนี้
อืม
นะครับแล้วก็อ้างอิงให้เครดิตกับทุกๆท่านที่เราได้มา
ก็นี่นี่ถึงขนาด ก็เป็นหนังสือพระได้เลยแหละ
ครับ
ไม่ใช่แค่หนังสือประวัติศาสตร์ด้านด้านด้านหน้าจะเป็นประวัติศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
แต่นี่มีมีรูปครบทุกรุ่นทุกพิมพ์เลยป่ะเนี่ย
ครับก็ทุกทุกพิมพ์ฮะ
อืม
ทุกพิมพ์ทรงนะครับส่วนใหญ่ในหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่นิยมแล้วก็มีบางส่วนที่เราลงนอกเหนือจากพิมพ์นิยมคือพิมพ์อื่นๆนะฮะที่สมเด็จท่านได้ได้สร้างไว้
ทุกพิมพ์ทรง อ๋อ ครับ
ถ้าเรา ศึกษาไปลึกๆเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านมีอาจารย์หลายท่านนะฮะและอาจารย์ที่มีบทบาทที่สำคัญที่สุดก็คือสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนจากสำนักวัดพลับแล้วก็ย้ายมาที่วัดมหาธาตุ
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีพระอาจารย์แสงวัดมณีชลขันธ์ที่ลพบุรี
อืม อืมอืม
พระอาจารย์คงที่วัดพิตะเพียนหรือหรือว่าปัจจุบันวัดกุดีทองที่มหาราช
อืม
อยุธยานะครับแล้วก็อาจารย์ขอม
อืม
ที่นครสวรรค์
อืม
อาจารย์ทั้งสี่ท่านเนี่ยนะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านนับถือมากนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยใน ประวัติของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านจะทำบุญให้กับพระอาจารย์ทุกๆทุกๆปีนะครับเป็นการเชิดชูพระคุณของอาจารย์ไปอย่างสูง
อืมอืม ฮะ
นะครับ
หนังสือสี่สีนะฮะ
สี่สีฮะอาร์ตสี่สี
อาร์ตสี่สี
นะ คือคือต้องเรียนอย่างนี้ให้หนังสือหนังสือพระ
นี่ทุ่มทุนสร้างจริงๆเลยนะ
หนังสือพระบ้านเราเนี่ยจะต้องส่วนใหญ่ที่ทำกันก็จะเป็นจะต้องดูภาพด้วย
ฮะ เอาแน่นอนแน่นอนต้องดูว่าลายเป็นยังไงตรวจเป็นยังไงเนื้อเนื้อพระเป็นยังไง
นะครับ ครับแล้วเขาก็ ครับผู้ชมก็จะเอามาเทียบ
ฮะ อ่า
พิมพ์รายละเอียดตำหนิพิมพ์ทรง
มันก็เรียกว่าแทบจะไม่มีทางเลือกนะต้องพิมพ์สีสีแต่มันทำให้ต้นทุนสูงพอสมควรเลยนะ
ครับครับ ต้นทุนสูงมากครับผมคุยกับทาง สายส่งสายส่งก็บอกว่าหนังสือพระของบ้านเราเนี่ยเป็นหนังสือที่ ที่แพงที่สุด ในในบรรดาหนังสือด้วยด้วยกันนะครับปกติบางเล่มก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแต่หนังสือพระเราเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
เป็นหนังสือที่แพงเหตุผลที่แพงก็เพราะว่าเขาต้องชมภาพ
อืม
นะฮะเขาต้องชมภาพเราก็ต้องทำออกมาอย่างนี้ครับ
อืม
ก็ต้องระดมทุนกันมาทำครับ
ก็ต้องระดมทุนซึ่งเล่มนี้ก็วางขายอยู่ที่
มีที่ ซี เอ็ด ครับแล้วก็สั่งได้โดยตรงที่
ครับ
เว็บไซต์ สยามคัลเจอร์ ดอท ไอ เอ็น ดอททีเอช
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้
ครับผมครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาหน้าปกเนี่ยนะฮะก็ประมาณอยู่ ห้าพันแต่ว่าราคาขายจริงเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ก็พอที่จะเหลือบ้างนิดหน่อย
ฮะ
นะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะ นำไปสร้าง พระพุทธรูปแกะสลักภูผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่
อ๋อ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ต้องถามคุณวิญญูประโยคสุดท้ายเลยว่า ทำไมคุณวิญญูศึกษาแล้วเนี่ยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นพระที่อยู่ในใจคนไทยรุ่นรุ่นรุ่นหลานรุ่นเราเนี่ยรุ่นผมรุ่นพี่รุ่นผมรุ่นต่อไปเนี่ยก็ยังรู้จักกัน
ผมเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ คนรุ่นใหม่ที่เกิดมาเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับคนรุ่นเราที่ที่เกิดมาในอดีต
ซึ่งเราก็เกิดไม่ทันท่านอยู่ดี
ครับก็เกิดไม่ทันแต่ว่า
ฮะ
ก็ได้ได้รับข้อมูล แล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนที่มีความสนใจก็ศึกษาเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ให้มากยิ่งขึ้นหนังสือเล่มนี้อาจจะสมบูรณ์ในเวลานี้แต่ว่าในวันข้างหน้าอาจจะมีข้อมูลที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป
อืม อืม
ซึ่งผมก็หวังไว้จะให้เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะสำหรับการแก้ไขปรับปรุงในลูกรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
ซึ่งซึ่งนี่ก็คือความสำคัญของหนังสืออย่างนี้แหละ
ครับ ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเราน่าจะศึกษาไว้
ครับ
นะครับจากจากหนังสือเล่มนี้หรือหนังสือเล่มไหนก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แต่หนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดณวันนี้
ครับ ครับ
นะครับก็หวังว่าจะได้ปรับปรุงกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลใหม่
ครับ ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิญญูมากเลยครับได้ความรู้อีกรอบนึงครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับครับ
ครับนั่นก็คือคุณวิญญู บุญยงค์นะครับผู้ค้นคว้าและรวบรวมหนังสือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีผู้ทรงคุณวิเศษเมตตามหาบารมีซึ่งคุณวิญญูได้ฝากหนังสือเล่มนี้นะครับหนึ่งเล่ม เล่มเดียวเนี่ยนะครับผมขอไว้เล่มเดียวเพราะว่า ราคาแพง แต่ว่าคุ้มค่านะครับไม่อยากขอมากไปช่วยอุดหนุนกันดีกว่าแต่เล่มนี้นะครับคุณวิญญูมอบให้กับแฟนรายการ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายรายการครับผมจะบอกว่าท่านผู้ชมจะได้ได้อย่างไรนะครับสำหรับช่วงหน้าครับไปพบกับ Cooking Club ครับ